สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิมห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักษ์หลังนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมิถุน หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ ชาวมิถุนทั้งหลายคะในที่สุดแล้วค่ะ ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั้น ก็กำลังจะกลับมาโคจรเดินหน้าได้ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าดวงดาวจะโคจรอยู่ในภพเรือนที่เสียหาย เป็นวินาศกับดวงชะตา แต่แม่หมอก็มองว่านะคะ อย่างน้อยพอดวงดาวเคลื่อนตัวได้นะคะ จะส่งผลให้ความล่าช้าในงานหรือว่าความไม่แน่ไม่นอนนะคะ ของการงานธุรกิจของคุณ จากนี้ต่อไป มันก็เริ่มที่จะได้เห็นทิศทางแล้วนะคะ ว่าจะเอายังไงกันต่อไปสักทีนะคะ เอาล่ะ หรือจะแปลว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะที่ดวงดาวจะให้โทษกับเรา จึงเป็นจังหวะเวลาที่เจ้าชะตาจะได้นับถอยหลังเพื่อรอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปีนี้กันสักทีนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะดาวพฤหัสนั้นจะได้แรงหนุนจากดาวศุกร์ที่โคจรเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนการงาน แม่หมอมองว่าตรงนี้นะคะ ดาวศุกร์จะส่งผลดีนะคะ เรียกว่าจะช่วยเกื้อหนุนชาวมิถุนเนาะทำให้ในเรื่องของการงานธุรกิจการค้าการขายนะคะ อย่างน้อยจังหวะนี้จะสามารถขยับขยายไปในทิศทางที่ดีกว่าเก่าหรือถ้าหากคุณต้องไปเจอกับสิ่งที่ยากนะคะ งานที่ยากงานที่ใหญ่ยังไง คุณก็สามารถที่จะทำมันสำเร็จได้นะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดี คอยสนับสนุนช่วยเหลือแบบลับๆ หรืออาจจะช่วยผลักดันนะคะ ให้คุณนั้นมีตำแหน่งการงานที่สูงกว่าเดิมก็เป็นไปได้ และจุดที่น่าจะทำให้ชาวมิถุนทั้งหลายจะสมหวังดังใจจะได้ในสิ่งที่ปรารถนานั้นนะคะ ในช่วงนี้ก็คือดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะ ที่โคจรเป็นเทวีโชค อยู่ในภพสุภะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ และนอกจากดาวพุธแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะโคจรเป็นสุภะเช่นกันค่ะ เอาล่ะชาวมิถุนคะในช่วงนี้ถือว่าคุณนั้นมีเกณฑ์จะได้เดินทางเนาะทั้งใกล้ทั้งไกลเข้ามาเพื่อนฝูงสังคมผู้ใหญ่เจ้านายหรือคนที่หวังดีกับคุณนะคะระยะนี้จะให้การสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเต็มที่ถือว่าชาวมิถุนนั้นมีเกณฑ์เกี่ยวกับชื่อเสียงนะคะจะมีเครดิตที่ดีจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจะได้รับในสิ่งที่ปรารถนาส่วนดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะดาวแห่งโชคลาภนั้นก็ได้ถอยกลับมาทับลัคนาเกิดค่ะจึงนำพาความสุขความเจริญความรุ่งเรืองสมหวังกลับมาสู่เจ้าชะตาอีกครั้งแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อดาวอังคารเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวพุธนั้นอาจจะส่งผลเนาะให้ชาวมิถุนช่วงนี้คุณจะต้องระวังนะคะในเรื่องของคำพูดคำจานะคะเพราะว่าจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณก็จะพูดตรงพูดแรงพูดแบบไม่ทันคิดจนอาจจะทำให้คู่สนทนาของคุณจะไม่พอใจหรือว่าจะเกิดอาการหมั่นไส้คุณได้เช่นกันนะคะ ดวงการงานในข้อดีนะคะก็คือช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมิถุนหลังจากที่ถอยหลังโคจรผิดปกติมาหลายเดือนในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้จะกลับมาเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้ตรงนี้ก็จะทำให้ความก้าวหน้าในงานที่ทำอยู่นั้นจะมีมากขึ้นจะมีทิศทางที่เด่นชัดมากขึ้นนะคะเรียกว่าหลายคนก็กำลังจะได้ขยับออกจากจุดเดิมที่อยู่มานานได้สักทีดาวศุกร์นะคะที่โคจรเป็นมหาอุดในเรือนการงานของคุณก็จะส่งผลให้หลายคนค่ะคุณกำลังจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆมีงานใหญ่ๆเข้ามาทำมากขึ้นคนทำธุรกิจกิจการนะคะเรียกว่าระยะนี้จะมีเครดิตจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักคนทำงานประจำผลงานของคุณก็เริ่มที่จะเป็นที่ยอมรับเรียกว่าเจ้านายจะช่วยเหลือโปรโมทนะคะและก็หลายคนก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการที่จะได้ขยับขยายในเรื่องของตำแหน่งนะคะอาจจะได้เลื่อนขั้นนะคะขึ้นเงินเดือนหรืออย่างน้อยก็น่าจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับธุรกิจเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจกันบ้างแล้วนะคะภาพรวมการงานแม่หมอมองว่าจากนี้ไปจะมีความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะคะส่วนคนค้าขายก็เรียกว่าจะมีชื่อเสียงจะโด่งดังเป็นที่รู้จักนะคะดังนั้นสำหรับคนที่มีร้านค้าออนไลน์นะคะหรือว่าจะมีหน้าร้านธรรมดาแต่ว่าเน้นการประชาสัมพันธ์โปรโมททางโซเชียลนะคะเช่น TikTok ต่างๆในช่วงจากนี้ไปนะคะก็ถือว่าลูกค้าจะหลั่งไหลเข้ามาอุดหนุนคุณมากขึ้นนะคะ ดวงการเงิน ก็แน่นอนค่ะชาวมิถุนว่าเมื่อดาวศุกร์โคจรมีมาตรฐานที่ดีและโดดเด่นนั้น ก็ย่อมจะหนุนนำให้เงินทองสภาพคล่องของคุณจะมีความลื่นไหลกว่าเดิม เรียกว่าช่วงนี้นะคะ เจ้าชะตาจะหาเงินเข้ากระเป๋ามาได้ง่ายนะคะ แต่ขณะเดียวกันก็จะจ่ายออกไปอย่างไวเช่นกัน คือพอดาวศุกร์เข้าคู่กับดาวพระราหูนั้นค่ะ มันก็จะส่งผลเกี่ยวกับความยับยั้งชั่งใจนะคะ เรียกว่าดาวคู่นี้จะกระตุ้นกิเลสกระตุ้นความอยากได้อยากมีนะคะ ทำให้พอเราได้เห็นนั่นเห็นนี่ ก็มีความรู้สึกอยากจะซื้อหามาครอบครองเอาล่ะแม่หมอมองว่าดวงการเงินของชาวมิถุนยังอยู่ในจุดที่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะคะ เพราะว่าด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่ ยังไงก็จะหาเงินเข้ามาเติมในกระเป๋าได้อยู่ไม่ขาด และรายได้ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมาจากการทำงานจากการค้าขายทั่วไปนี่ละค่ะ แต่เดือนนี้ก็จะมีส่วนเพิ่มเติมเข้ามา คือรายได้เสริมนะคะใครที่เป็นนักลงทุนก็มีโอกาสจะได้เงินปันผลที่เพิ่มเข้ามา หรือถ้าหากคุณเป็นนักเสี่ยงโชค ก็ถือว่าชาวมิถุนจะเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีนะคะ เรียกว่าจะมีลาภลอยเข้าหา หรือจะได้เงินฟลุกๆกันอยู่บ้าง ในช่วงเดือนกุมภามีนาสองเดือนนี้นะคะ ดวงความรัก ในตอนนี้นะคะ ดาวความรักของเจ้าชะตานั้น ก็กลับมาขยับโคจรเดินหน้าได้แล้วค่ะ แต่เนื่องจากดวงดาวยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ไม่ค่อยดี ส่งผลให้ในหลายคู่เนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความรักของคุณมันไม่หวานฉ่ำเหมือนเดิมนะคะ มีความห่างเหินเย็นชาเข้ามา หรือคู่ไหนที่ต้องอดทนอยู่ด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีปากเสียง จะทะเลาะกันได้ง่าย สามถึงสี่ เดือนจากนี้ไปนะคะ ก็นับว่าจะเป็นจุดวัดใจนะคะ คือถ้าต่างฝ่ายต่างปรับจูนนะคะ เข้าหากันได้ ความรักก็จะไปต่อได้แบบสวยๆนะคะ แต่ถ้ามันฝืนมันไม่ไหวยังไง หลายคู่ก็อาจจะต้องเลิกกัน ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายราศีในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะ แม่หมอจะต้องเตือนเนาะให้คุณระวังในเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาให้ดี คือพอเราไปชอบใครถูกใจใครเข้านะคะ เราก็จะทุ่มเต็มที่ คือถ้าเราทุ่มถูกคนนะคะ รักถูกคนมันก็ดีไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่นั้นก็กลายเป็นว่ามักจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะต้องไปพัวพันกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะนะคะ จะต้องปกปิดซ่อนเร้นปิดบังอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะคะ ดวงสุขภาพ ก็สำหรับสิ่งที่คุณจะต้องระวังเนาะชาวมิถุนในระยะนี้ก็คือคุณมีเกณฑ์จะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ จะถูกดิสเครดิตหรือว่าถูกนินทาลับหลัง และในหลายท่านอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร การคอมเมนต์ในโลกโซเชียลนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะต้องไปโต้เถียงกับชาวเน็ตอย่างหนักนะคะ แล้วมันยิ่งจะทำให้เราอารมณ์ไม่ดีส่วนปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายในระยะนี้ ถือว่าชาวมิถุนมีโอกาสจะเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ้น้ำ แพ้ฝุ่น หรือว่าแพ้อากาศประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะ จะช่วยสนับสนุนช่องของเรา ด้วยการกดโดเนท Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอนะคะ ใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel ด้วยค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ